สวัสดีครับพบกับผมเฟิร์สร้าน First Moto-Touring นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแร็คข้าง พร้อมกับกล่องข้าง HERO X ยี่สิบสาม กับ Wave หนึ่งร้อยสิบ นะครับ มาดูกันนะครับวันนี้ Wave หนึ่งร้อยสิบอ่าเจ้าของก็แต่ง touring มาแล้วนะครับ วันนี้มาใส่กล่องข้างกับแร็คข้างนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อันเนี้ยวิธีการติดตั้งแร็คข้างก็คือ เราจะต้องยึดนะครับ ตัวนี้อ่ะเปิดเบาะมันจะไม่เนี่ยนะครับ ตรงรูตรงนี้นะครับ ใช้รูเดียวกับแร็คท้ายนะครับ ยึดลงมา ตัวรับปั๊บสองตัวนะครับ อ้อมมาข้างหลังอ่าแล้วมาข้างหลังสกรูพักเท้านะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งแข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้คอนเซปต์ของเจ้าของรถเขาอยากได้แบบชิดๆตัวรถนะครับ ไปไหนมาไหนจะได้คล่องตัวก็จะติดให้เป็นตัวที่ชิดชิดเลย ชิดที่สุดเท่าที่จะชิดได้นะครับ นี่ก็เป็นการใส่กล่อง เดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วเดี๋ยวฟงไฟอะไรเรียบร้อยนะครับผมอ่าเปิดสวิตช์นะครับ อันนี้เดินไฟเสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็น Touring Wave หนึ่งร้อยสิบ i อ่ะมาดูด้านข้างกันนะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ